สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขออยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้จะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เขาเลือกใคร วันนี้เราภูมิใจนำเหนอเพื่อนๆคะ ชาบู จิ้มจุ่มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะ ส้มตำปู นี่มีปูด้วยเห็นไหม ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนมาเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันแล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน ของเพื่อนๆกองที่หนึ่งขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ อ๋อ บางท่านบางรายนี่มีการทิ้งร้างกันไป หรือว่ามีโลกหลายๆใบทำให้เราเจ็บปวดหัวใจไปจับโป๊แตกได้ หรือว่ามีเรื่องรักสามเศร้าเราหลายๆคนหรือเปล่า แต่คุณก็มีการเข้าวงสังคม ดื่มดิ้ง สังสรรค์หรือว่าคุณกับเขานี่อาจจะไปเจอกันแถวงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือว่าเป็นเพื่อนกัน หรือว่ามีอะไรมีใครแนะนำให้รู้จักกันก็ได้นะ แล้วก็มาเกิดเรื่องราวความรักที่ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความรักความสัมพันธ์ที่รักซ้อน คุณก็เลยตัดจบหันหลังจากมาก็ประมาณว่า เออ ยอมหักไม่ยอมงอ แล้วก็ คุณก็ตัดสินใจว่าถ้าเกิดเรา อืม มีสถานการณ์แบบเนี้ย ก็ตัดได้อยู่ได้ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วคุณกับเขาก็นิ่งเงียบกันไป ดูเหมือนไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งจะไปพบรักพบเจอคนรักใหม่แล้วก็ตัดจบกันไป ต่างฝ่ายต่างเงียบต่างนิ่ง แต่ดูเหมือนคนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ย เขายัง ยังแบบว่านิ่งๆเงียบๆใส่คุณก็จริงนะ แต่เขาอะ ก็ไม่ได้มีความสุขในเรื่องของความรัก รู้สึกว่าเขาจะร้อนรน แล้วก็ อืม รอดูท่าทีของคุณอยู่ ถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้ เราจะไปต่อกัน เราจะตอบคำถามตาม topic ที่ว่า ตอนนี้เขาเลือกใคร เพื่อนๆคะ ถ้าเมื่อกี้นี้เราเลือกตัวเลือกแล้วมาฟัง energy มันไม่ใช่ไม่ตรงก็สามารถเปลี่ยนกองย้ายกองได้นะคะ ดูเหมือนบางท่านบางรายนี่ตอนนี้มีความสุขสมหวังแล้วก็บุญเก่าหนุนนำ บางท่านบางรายนี่มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ อาจจะเป็นงานเลี้ยงงานอะไรอะ มีการดื่มฉลอง ดื่มดิ้งก็ได้นะคะ เข้าวงสังคม อืม เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงตอนนี้เขาเลือกใคร เขาเลือกคุณค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับแบบว่าเออได้เริ่มต้นใหม่ได้โอกาสดีๆ เขาอาจจะจ้างวานหรือว่าไหว้วานคนที่มีอายุอ่อนกว่า หรือว่าใครนี่แหละ เข้ามาเป็นตัวเชื่อมความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ แล้วเขาก็ยังนึกถึงวันเวลาโอกาสที่คุณกับเขาได้ไป อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงไม่ว่าฝั่งเขาหรือฝั่งคุณ ตอนนี้เขามีความมั่นอกมั่นใจมาก ที่จะเลือกคุณแต่ดูเหมือนว่า เขาก็เก๊กๆไปอย่างนั้นแหละหน้าเขาอะ แอ๊กแอ๊กไปอย่างนั้นอะแต่ไม่ไหวละจิตใจตอนนี้มันว้าวุ่นมากเลย ตัดมาที่คนของเขา เขาจบจากเลิกแยกทางจากกันไป อาจจะมีเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรอะเรื่องการเดินทางหรือว่าเกี่ยวกับพวกลูกเล็กเด็กแดงหรือว่า เอ่อมีภาระที่ต้องรับผิดชอบด้วยกัน อาจจะเป็นลูกบุตรหลานก็ได้นะคะ ก็คือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานการก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นการเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาจบกันไป แล้วคนที่คุณนึกถึงถามถึงก็ประมาณว่าเออจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เสื่อผืนหมอนใบหรือว่าอะไรก็ได้คือแบบเขาพร้อมที่จะไปแล้วอะ ไม่เอาอะไรเลยก็ได้ไปละ ไม่ไม่สนใจแล้ว แล้วคนของเขาก็ไปเป็นที่สองเบอร์สองของใครอาจจะไปล่วงรู้มาก็ได้ว่า คนของเขาเนี่ยเป็น คนที่สองเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อะไรของใครนี่แหละมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเจ็บแล้วก็จบไป เขาก็เลยเลือกคุณ ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปโรแมนเจอร์บอกว่าอืมคุณกับเขานี่ เดี๋ยวจะ ได้ พบเจอกัน ถามว่าเมื่อไหร่ก็ เมื่อที่ คุณเปิดใจคุยกันนะคะ บางท่านบางรายนี่ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนี่มีใครมาบอก หรือว่าอาจจะได้ยินเสียงกระซิบเสียงบอกกล่าวจากใคร ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนี่ดูเหมือนจะมีพวกเรื่องเกี่ยวกับพวกเด็กๆเข้ามาแทรกทำให้คิดตัดสินใจอะไรได้ไม่เต็มที่หรือว่าต้องห่วงความรู้สึกของพวกเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราเมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่ามันจะมีสองทางเลือกนะคะ มีคนรักเก่ากับคนรักใหม่เนี่ยจะเข้ามาในชีวิตเมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณคือที่หนึ่งเบอร์หนึ่งในใจเขาอยู่แล้ว ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราเพื่อนๆคะถ้าฟังเราเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆอะไรไม่ดีไม่เก็บแล้วถ้าเกิดท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องได้ไหมคะกดที่เราด้วยหน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟังหัวข้ออะไรเม้นใต้คลิปได้นะคะเอาละการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆคะถ้าเกิดตอนนี้ เราคิดอ่านประการใดแล้วมีคนไม่เชื่อหรือว่าเราบอกแล้วเขาไม่ฟังก็ปล่อยเขานะคะอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดหรือว่าตอนนี้ชีวิตของคุณอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเกิดขึ้นตามมาทีหลัง ถ้าเกิดเราไปเตือนไปบอกใครอย่างนี้เขาไม่ฟังก็ปล่อยเขาไปค่ะแล้วเขาก็ได้นึกถึงว่าอ๋อรู้เงี้ยเชื่อคุณก็ดีแล้ว เอาถ้าการอยากบอกอยากสื่อสารว่าหาหนทางแห่งความอุดมสมบูรณ์หาหนทางแห่งความสุขของคุณได้นะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าเออไปในทางไหน ถึงจะ เป็นงานเป็นเงินให้กับคุณ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆค่ะอย่าไปในทางที่เสื่อมอย่าลุ่มหลงมอมเมากับกิเลสตัณหาหรืออะไรที่มันไม่ดีเพราะว่าจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าความมั่นคงมั่งคั่งรอคุณอยู่ถ้าเกิดเรามัวแต่เสียเวลากับไอ้อะไรอะที่มันทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าพวก โลกีหรืออะไรที่มันไม่ดีนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้เพื่อนเนี่ยมองอะไรก็แล้วแต่แบบว่ามอง ผลที่จะ ย้อนกลับมาหรือว่า feedback ก็ได้นะคะแล้วก็มองมุมมองที่กลับกันประมาณว่ามองทั้งสองด้านคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเนี่ยฝึกสมาธิแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตของเราก็จะดีขึ้นค่ะ ทีนี้จะมาเสริมเขาจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะจะมีราศีพฤษภราศีเมษราศีธนูแล้วก็มีพิจิกกรกฎขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะแล้วเราไปต่อกันเพื่อนๆกองที่สองกันขออนุญาตเพื่อนกองที่สองขอดู
ของเก็บค่ะ
energy เพื่อนๆก่อนนะคะดูเหมือนบางท่านบางรายนี่จะเข้างานสังคมหรือว่าอาจจะไปดื่ม drink หรือว่าจะไป แถวตามขับบาร์คาราโอเกะหรืออะไรที่มันเป็นแสงสีเสียง ที่มันบันเทิงเริงใจ แล้ว เขาก็ไป แบบนี้เหมือนกันอาจจะไปอยู่กับพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงหรือว่าดื่มกินเชี่ยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่คุณนึกถึงถามถึงนี่ หรือไม่ก็คุณนี่แหละ อาจจะเป็นคนที่แบบแต่งตัวดูดี friendly friendly ก็ได้นะคะแบบว่าเออเข้ากับสังคมได้หรือว่าใคร คือประมาณว่าคุณก็ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะอะไรสักเท่าไหร่ถึงการแต่งตัวของคุณการเข้าสังคมของคุณก็โอเคอย่างเงี้ยแล้วบางท่านบางรายนี่ดูเหมือนว่าจะ นั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันโอเคมีลูกน้องมีบริวารแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดปฏิภาณไหวพริบดี หรืออาจจะเป็นลูกน้องของคนที่เหมือนกับแบบว่าเอ้ยทำงานเป็นไหมเนี่ยอยู่เฉยๆเลยแต่ว่าลองได้แบบว่า กระดิกนิ้วหรือดีดนิ้วแป๊บเดียวอ่ะ คนก็จะอึ้งว่าเฮ้ยทำได้ไงวะยังทำไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ ดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย จะมีการแบบว่าต่างคนต่างไปหรือเปล่าหรือว่ามี การเดินทางออกไปจากชีวิตของกันและกัน เขาก็ ไป หัวหกก้นขวิดอะไรเงี้ยนะคะ และดูเหมือนว่า ตอนนี้ เขาก็ได้รู้ตัวเองแล้วอะหรือว่าทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าเออไม่มีใครดีเท่ากับคุณหรือเขาเลยอะ ก็อยากจะมาเริ่มต้นกันใหม่ อยากที่จะมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ อยากจะบอกว่าไม่มีใครที่จะเป็นพี่พักพิงพักใจหรือว่าอาจจะ อยู่ใกล้ใครแล้วไม่มีความสุขหรือว่า มัน มีแต่ความร้อนร้อนรนรนแต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้กันและกันเนี่ยมันจะ มันจะมีพลังงานที่เย็นใจใจเย็นแล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาส อยากขอโอกาสอยากเริ่มต้นมีความหวัง ดูเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยมีการทิ้งร้างกันไป ก่อนหน้านี้ มีการทิ้งร้างกันไปไม่สนใจใยดีบอกว่าอย่าไปอย่าไปจากชีวิตข้าพเจ้าเลยก็ไม่ฟังเลยอะไรอย่างนี้นะก็ไปแต่ตอนนี้ ก็อยากจะมาเริ่มต้นแล้วก็อยากจะกลับมาของ้อขอคืนดี รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีการ มาของ้อขอคืนดีกันนี่แหละ แต่ว่าดูเหมือนคุณจะไม่สนใจแล้วนะไม่สนใจแล้วไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยฉันจะไปแล้วฉันยังนึกถึงวันเวลาที่คุณทิ้งฉัน ไม่สนใจใยดีแล้วตอนนี้ ฉันมีอะไรที่แบบว่าเออสุขสมบูรณ์หรือว่าฉันอยู่ได้แล้วคุณจะกลับมาเพื่อ ถ้า energy ของเพื่อนเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันเราจะตอบคำถามตาม topic ที่ว่า ตอนเนี้ยเขาเลือกใครมาดูสิ ตอบคำถามตาม topic นะคะว่า ตอนนี้เขาเลือกใครระหว่างเพื่อนๆกับคนของเขาหรือว่า อะไรที่ไม่ใช่เราอะนะ อืมรู้สึกว่าตอนนี้คุณ บุญภาวาสนาส่งเหมือนกองเมื่อกี้นี่เลย ว้าวเดี๋ยวจะได้มีความสุขสมบูรณ์กับชีวิตแต่ว่ามันมีปัญหาอะไรหนึ่งปัญหาคุณต้องคิดตัดสินใจให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวอาหารการกินหรือว่าชีวิตการเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้นเดี๋ยวนะคะ อืม ตอนนี้เขาเลือกใครตัดมาที่ คนของเขาก่อน รู้สึกว่าเขากับคนของเขานี่จะมีการคบซ้อนนะคะ แต่ว่ายังมีการเป็นครอบครัวกันอยู่คือไปมาไปมา ไม่ดีอ่ะคนของเขาก็ไม่ดีเขาก็ไม่ดี <laughs> คือต้องดูตัวเองทั้งคู่เลยอาจจะไปอ่อยไปเฟิดหรือว่าไปช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาให้คนนู้นคนนี้เป็นที่ปรึกษาให้ใครก็แล้วแต่แต่ว่า เรื่องระหว่างครอบครัวของพวกเขาเนี่ยมีการหันหลังให้กันแล้วก็เวลาจะพูดคุยกันก็ต้องมีคนกลางหรืออาจจะเป็นพวกลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าคนที่เป็น เป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นลูกน้องบริวารเพื่อนอะไรเงี้ย เป็นคอย พูดคุยให้ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ประสานให้เออ ตอบคำถามตาม topic นะคะว่าตอนนี้เขาเลือกใครขออนุญาตตอบตามจริงตอบตามตรงตอบตามหน้าไพ่นะคะว่าเขาเลือกเพื่อนๆของเราสิเห็นไหมไม่ว่าเพื่อนๆจะมีปัญหาอะไรกับเขาตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาคิดตัดสินใจได้แล้วว่าเขายังให้สถานะเพื่อนๆเป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งนะคะแล้วก็มีคุณคนเดียวที่สามารถที่จะ แหะเขาได้ควบคุม control เขาได้เอาเขาอยู่คนอื่นนี่ไม่ได้นะเขาจะไปเก่งกาจไปดื้อด้านไป แบบว่ามีอิทธิพลกับใครก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดกับคุณนี่เขาต้องยอมถ้าคุณแหะนี่ก็คือ เป็นแมวนอนหวดเลย ส่วนคนของเขานี่ทั้งคู่เลยมีการ เจ้าชู้ใส่กันแล้วก็มีการควบสองควบสามก็ได้แต่ว่ารักษาสถานะครอบครัวแล้วก็อย่างที่บอกนะคะมีคนกลางหรือว่าคนคอยพูดให้ว่าเออไปทางนั้นทางนี้หรือว่าเอาแนวทางไหนจะไปไหนอะไรยังไง แล้วเขาก็จะแบบว่าเออหันหลังสะบัดบ๊อบแล้วไงแต่ว่าเขาก็ยังมีการให้เงินใช้กันอยู่ดูเหมือนว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงนี่เขาจะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกสิ่งเสี่ยงบุก ตะลุยอึดถึกทน ทำงานไม่ได้หยุดอยู่กับที่อาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกรสจวตแอร์โฮสเตสพวกขนส่งต่างถิ่นแดนไกลพวกผู้คงผู้คุมก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มของเหลวแล้วคนคนนี้ เป็นอะไรที่ บทจะดุขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ฟังใครอะแต่เขาฟังคุณคนเดียวบอกว่าอะไรนะแค่เนี้ยเขาก็บอกครับครับอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าค่ะค่ะอย่างเงี้ย ทีนี้จะมาฟัง Romance Angel กันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป Romance Angel บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักสมควรได้รับความรักที่ดีๆถ้าเกิดคุณอยากพูดคุยนะคะก็พูดคุยกัน โดยปราศจากคนอื่นน่ะมันจะง่ายกว่าเราก็จะพูดคุยกันไปในทิศทางไหนอย่างเงี้ยค่ะ คุณอ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พบเจอคนรักที่ดีที่ถูกใจตรงปกตรงเป๊กแต่ว่า อย่าลืมนะคะการที่จริงใจแล้วก็พูดความจริงแล้วก็กระชากหน้ากากออกมาก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วก็จะได้ไปฮันนีมูนไปเที่ยวกันพักผ่อนหย่อนใจสบายกายใจไม่ดีหรอคะเพื่อนๆ อ่ะทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราเพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆอะไรไม่ดีไม่เก็บ สำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้ถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์ potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรีถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟังหัวข้ออะไรมิ้นใต้คลิปด้วยนะคะแล้ววันนี้เราเป็นอะไรไม่รู้พูดจานี่แบบเหมือนกับใครจะมาแย่งพูด เอาถ้าการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าให้เพื่อนๆเนี่ยคิดว่าเออฝันที่ดีๆเนี่ยมันเป็นจริงเสมออะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไปบอกโอ้ยมันแค่เป็นแค่ความฝันหรือว่าอาจจะเป็นช่วงนี้ที่คุณจะต้องพักผ่อนกายใจนะคะ การนอนหลับก็เป็นการพักผ่อนที่ดีของเพื่อนๆก็ได้ เอาละการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าความคิดที่เริ่มของเพื่อนๆหรือว่าไอเดียของเพื่อนเนี่ยนะคะ สามารถจุดประกายความฝันของเพื่อนๆให้กลายเป็นจริงได้ ถึงจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆคะกิเลสตัณหา มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ไปในทางที่เสื่อม ดังนั้นรู้แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมั่นคงกับ เรื่องที่ถูกต้องดีงามนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดเราคิดดีปฏิบัติดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าจะมีการเสริมอำนาจให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวไรท่านไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะจะมีราศีสิงห์ราศีมังกรราศีมีนราศีตุลขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะคลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมขอย้ำนะเป็นการทำนายดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงไปว่าพลังงานเราจนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดที่ฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีอะไรไม่ดีไม่เก็บ สำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราก็ขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสเลยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ